โพสต์ล่าสุด ทักษิณชินวัตร ก่อน ชูวิทย์ โพสต์เกมพลิกยกเลิกกลับไทย เรียกได้ว่าเป็นการรอคอยของตระกูลชินวัตรที่ยาวนาน แต่แล้ว อุ๊งอิ๊งแพทองธาร ลูกสาวคนเล็กของ นายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีก็ได้ประกาศข่าวดี ทักษิณกลับไทยวันที่ 10 สิงหาคมนี้ ที่สนามบินดอนเมืองเนื่องในวันเกิดอายุ 74 ปีท่ามกลางความยินดีคอมเมนต์สนั่นอินสตาแกรม และล่าสุดต้องบอกว่าเกมพลิกเมื่อนายชูวิทย์ได้กล่าวถึงอดีตนายกรัฐมนตรี ทักษิณ ยกเลิกกลับไทยโดยระบุข้อความว่าเกมพลิกทักษิณถอยยกเลิกกลับไทยสถานการณ์เปลี่ยน สัญญาณอันตรายเกินคาดเดา อีกทั้งยังคอมเมนต์เป็นเนื้อเพลงไว้ใจของอำพลลำพูนพร้อมติดแฮชแท็ก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโดนหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่า วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดโพสต์ล่าสุด ทักษิณชินวัตรก่อน ชูวิทย์ เผยเกมพลิก ทักษิณ ยกเลิกกลับไทย โดยความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียล อินสตาแกรมของ ทักษิณ นั้นได้โพสต์ครั้งสุดท้ายเมื่อปี วันปีใหม่ 2565 โดยการอวยพรวันปีใหม่คนไทย ขณะที่ลูกๆก็อัปเดตชีวิตของ ทักษิณ ให้เราได้เห็นกันตลอดผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวนั่นเอง